สมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทย ผนึกกำลังบริษัท NCC Exhibition Organizer จำกัด NEO เปิดงาน Asia International Hemp Expo and Forum 2023 อย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ในงานพร้อมจัดแสดงสินค้านวัตกรรม เปิดเวทีสัมมนาและเจรจาธุรกิจกัญชง ระดับนานาชาติ เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์ประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมกัญชงของเอเชีย ผลักดันให้อุตสาหกรรมกัญชงไทยเติบโตด้วยแนวคิด Growing Hemp Industry Together สู่พืชเศรษฐกิจแห่งความยั่งยืนสอดคล้องกับบริบทโลก โดยเชื่อมั่นว่างานนี้จะสร้างมูลค่าเงินภายในงานสูงถึง 8,000 ล้านบาท ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานมากถึง 10,000 คน ตลอดการจัดงาน 4 วันเต็ม ตั้งแต่วันที่ 22-25 พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ผม หมอเชิดชัยตันติศิรินนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข มาเป็นตัวแทนของท่านรัฐมนตรีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับ งานครั้งนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเกินคาดนะครับ เพราะว่าปกติ คนไทยยังสับสนระหว่างกัญชงกัญชา นึกว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันก็จริงแต่ พฤติกรรมมันคนละแบบ ก็คือสารที่อยู่ในพืช กัน ที่เรียกว่าคานาบิสเนี่ยก็คือกัญชงหรือกัญชาเนี่ยมันมีทั้งที่ อันตรายและที่ดี ไอ้ที่ดีก็คือ CBD ซึ่งเอามาใช้ทางการแพทย์ในการรักษา ประมาณ 4-5 โรคนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการชัก ในเด็ก ซึ่งใช้ยาตามปกติแล้วมันต้องใช้ขนาดสูงมาก แล้วก็เอากัน CBD เข้าไปร่วมรักษาเนี่ยสามารถจะลด โดสของยาที่ใช้ลงแล้วก็หายชักนะครับ ทีนี้ที่ตื่นเต้นก็เพราะอะไรฮะ กัญชาเนี่ยเราเห็นแต่ภาพในหนังสือพิมพ์นะครับ เพราะว่า เสรีเร็วเกินไป การกฎหมายที่จะควบคุมออกช้าไป ก็เลยเกิดอาการตื่นตระหนกในสังคม วันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางผู้จัดนะครับ โดยเฉพาะท่าน พรชัย ซึ่งเป็นนายกสมาคมนี่นะครับ ได้จัดเกี่ยวกับกัญชงโดยเฉพาะหรือเฮมเนี่ยนะฮะในภาษาอังกฤษ ส่วนกัญชาไม่เกี่ยวนะครับ จะได้เห็นว่าสิ่งที่ดีของกัญชาเนี่ย ดีจริงๆนะฮะเป็นพืชที่เขาเรียกว่าไม่มี waste product เลย ใช้ได้หมดตั้งทุกส่วนของต้น ไม่ว่าจะเป็นใบ เมล็ด ก้านรากได้หมดนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็เราก็คงจะเห็นนะฮะ มา เมล็ดก็มาทำเป็นอาหารมาทำอะไรต่างๆ ที่สำคัญคือเรื่องไฟเบอร์ ก็สามารถมาทำที่เราเห็นข้างหลัง นะครับ รวมทั้งทำเขาเรียกว่า ไบโอพลาสติกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งเอามาจาก ใยไฟเบอร์เนี่ย เอาเซลลูโลสมาแล้วก็ผสมทางเคมีเข้าไป สามารถทำให้เกิดพลาสติก ซึ่งสามารถที่จะเขาเรียกว่า degrade ก็ คือสลายนะครับ ไปตาม ธรรมชาติ
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเรากำลังรณรงค์ไม่ใช้พลาสติก อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นนี่หลากหลายจริง ๆ นะครับ แล้วก็ เลยตื่นเต้นนะครับว่าโอ้เป็นอย่างนี้เราเห็นแต่ฝรั่งเขาทำแต่ของเรานี่ดงกัญชงอยู่แล้ว
ครับ อืม
ผมจำได้ว่ากัญชงของประเทศไทยนี่ ปลูกแถว ชนเผ่านะครับ
อืม
ทีนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับ คือคนไปเข้าใจผิดคิดว่ามันอันตรายก็ไปตัดทิ้งบ้างอะไรบ้างนะฮะ เมล็ดพันธุ์ผมไม่แน่ใจว่า ยังคงรักษาอยู่
ยังรักษาอยู่
เพราะว่าได้ทราบจากชนสสที่เป็นชนเผ่านะว่าเขาก็เก็บของเขาไว้เหมือนกัน มันเป็นสิ่งธรรมชาติ เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีของดีอยู่แล้ว ต้องมาใช้ให้เป็นประโยชน์จริง ๆนำรายได้เข้าประเทศ เมื่อกี้ท่านนายกสมาคมก็ยังบอกว่าพีดิกก็ไปข้างหน้า มูลค่าการใช้กัญชงนะฮะอย่าไปกัญชานะฮะ มากมหาศาล แล้ว ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกร ความเหลื่อมล้ำของ คนในชาตินี่มากเหลือเกิน จนกระจุก รวยกระจุกจนกระจายนะครับ อันนี้จะเป็นช่องหนึ่งที่ทำให้คนรากหญ้าได้มีงานทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานครั้งนี้เนี่ย จัดเป็นครั้งแรกของเอเชียที่เป็นจัดงานที่กระชับครบรอบครบวงจร
ครับ
นะครับ comprehensive เนี่ยนะฮะ ของเรื่องกัญชงจริง ๆ แล้วก็มีต่างชาติมาร่วมด้วยตั้ง 14 ประเทศ เป็นโอกาสที่ นักประดิษฐ์นักอุตสาหกรรมคนไทยจะได้โชว์ฝีมือ เปิดตัวให้เขาเห็นว่าเราก็ไม่น้อยหน้าใครความสามารถเราก็มี แล้วก็ที่สำคัญคือคนไทยนี่มี Creative Mind ก็คือความคิดสร้างสรรค์ที่ ผมเชื่อว่าไม่แพ้ชาติไหนในโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้เนี่ยคงจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ปีนี้ ท่านนายกก็บอกว่าจะมาประมาณอย่างน้อยก็หมื่นคน เรานำรายได้เข้าประเทศมโหฬารเลยนะครับ ประมาณนั้น
ในงานนี้นะครับก็มี Exhibitor มาร่วมงานกว่า 300 รายนะครับ แล้วก็มี การนำนวัตกรรมต่างๆนะครับ ที่จะสร้างมาตรฐานของพืชเศรษฐกิจกัญชงเนี้ยที่จะทำให้ คนที่มาร่วมงานเนี่ยได้เห็นนะครับ แล้วก็ยกระดับของมาตรฐานขึ้น และที่สำคัญในงานนี้ก็จะมีทั้ง กูรูนะครับที่เป็นองค์ความรู้จาก 14 ประเทศนะครับกว่า 40 คน 40 วิทยากรจากทั่วโลกมาให้ความรู้ในด้านต่างๆนะครับ แล้วเราก็ ตั้งใจว่าคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็สามารถที่จะมาพูดคุยธุรกิจนะครับทำ business matching แล้วก็สร้างมูลค่า ในงานนี้ได้กว่า 8,000 ล้านนะครับ
เห็นว่างานนี้มีการขยายตัวถึง 30% ใช่ไหมครับแล้วก็มีผู้มาร่วมกว่า
ครับ
300 รายการ
ใช่ครับ ก็เติบโตจากปีที่แล้วนะครับ ประมาณสัก 30% แล้วก็คาดว่าจะเติบโตต่อไปเรื่อยๆในอนาคต
ครับก็เป็นต้องบอกว่าเป็นงานนะครับ ระดับโลกไปแล้วนะครับสำหรับ Asia International Hemp and Expo นะครับซึ่งเป็นงานซึ่งตอนนี้ก็คือใหญ่ที่สุดนะครับเป็นงาน flagship ของในเอเชียนะครับซึ่งก็จะเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลนะครับในการใช้พืชประเภทนี้นะครับไปในทิศทางที่ถูกต้องทั้งในเรื่องของทางด้านในเชิงอุตสาหกรรมบนเส้นใยนะครับในเรื่องของตัวสารสกัดCBD นะครับในเรื่องของ Healthcare นะครับในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของทางด้านการแพทย์นะครับ ซึ่งตรงตามนโยบายรัฐบาลนะครับที่ได้ประกาศออกมาจากนโยบายครม.นะครับแล้วก็นโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เราก็จะมีการ สร้างอุตสาหกรรมนะครับช่วยกันพัฒนาในเชิงยั่งยืนนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็คือทิศทางของ อุตสาหกรรมที่ไปในทางที่ถูกต้องนะครับ เพื่อให้ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับพันธกิจของประเทศในการเป็น medical hub นะครับ ซึ่งอันนี้แหละครับเป็นงานที่ อยู่ดีๆ ต่างชาติบินกันมา 4-5 พันคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ แล้วก็ exhibitor เนี่ยปีนี้โตจากจำนวนเดิมเนี่ยโตบนต่างประเทศเยอะมากนะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์สินค้านวัตกรรมนะครับที่ออกกันมาเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการใช้นะครับทั้งสารสกัดแล้วก็พืชตัวนี้นะครับทั้งในเชิงอุตสาหกรรมและในเชิงการแพทย์แล้วก็เพื่อสุขภาพ แล้วก็เพื่อเขาเรียกว่า medical tourism นะครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยซึ่งจะนำเม็ดเงินเข้าประเทศนะครับ แล้วก็ตรงกับพันธกิจของประเทศนะครับ ก็อยากฝากงานอันนี้ไว้นะครับ 4 วันนะครับ จนกระทั่งถึงวันเสาร์นะครับแล้วก็
วันเสาร์ที่
จะมีงานเนี่ยนะครับที่จะมีธีมในการพูดทุกๆวันนะครับ มีเป็นฟอรัมนะครับในการที่นำเสนอหัวข้อนะครับ40 กว่าหัวข้อนะครับ แล้วก็เยอะมากนะครับ แล้วก็มีexpert มาจากผู้เชี่ยวชาญมาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็งานที่ทางนักวิจัยคนไทยได้ทำเอาไว้นะครับ ก็ เป็นการพัฒนาที่น่าชื่นชมนะครับ แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับ รัฐบาลนะครับ ก็ ฝากเรียนเชิญด้วยนะครับ ครับตั้งแต่วันนี้แหละครับ จนถึงวันเสาร์นะครับ22 23 24 25นะครับ งานเปิด 10 โมงเช้านะครับ แล้วก็ปิดตอนเย็นประมาณ 1 ทุ่มครับ ที่ฮอลล์2นะครับ แล้วก็ไปจนถึงประมาณฮอลล์3เลยนะครับของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ
ได้ครับ
ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขก็พูดเสมอนะฮะ คุณหมอเนี่ยดูแลด้านสุขภาพ health แต่ขณะเดียวกัน Health นี่ก็ช่วยนำรายได้เข้าประเทศก็คือเราไปพัฒนาไปเป็น medical hub เพราะว่าแพทย์ไทยนี่เก่งอยู่แล้ว แต่แล้วก็มีประสบการณ์สูงแต่ฝีมือดี ทีนี้ยังไม่พออีกนะครับ ทางกระทรวงก็เลยว่าในเมื่อมีสุขภาพก็น่าจะมาสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศด้วย ก็คือเป็น wealth economy นะครับด้วย เพราะฉะนั้นพืชเศรษฐกิจแบบกัญชงนี่ก็จะได้เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับ สำหรับพวกที่เป็นเกษตรกรแล้วก็ทางอุตสาหกรรม ก็เป็นการนำรายได้เข้าประเทศอีกทางหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะได้ลบภาพกัญชานะส่วนกัญชาเนี่ย เดี๋ยวพรบกัญชาก็จะออกนะครับ แต่จะเป็นยังไงบอกว่ายังพูดไม่ได้นะครับ